สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแกะรอยหยักสมอง รายการที่จะช่วยคุณจุดประกายไอเดียธุรกิจครับ วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องคู่ๆนะครับคุณแพทมีคู่บ้างหรือยังครับเนี่ย
โอ้โห ถามประเด็นนี้มันยิงกันกลางสื่อเลยนะเนี่ย
ครับ
นะครับ แต่วันนี้ประเด็นน่าสนใจมากนะครับ
ครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับคุณแพทท่านผู้ชมครับว่าเรื่องของการมีคู่เนี่ยจะสามารถทำเป็นธุรกิจได้ด้วย
ซีเรียสด้วย
ครับแต่ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อวันนี้มีกันแล้วครับมาพูดกับตัวจริงเลยดีกว่าครับคุณบีนะครับจาก BangkokMatching ครับสวัสดีครับคุณบีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างครับก่อนที่จะเริ่มธุรกิจที่มาบอกว่าเป็นการจับคู่ทำอะไรมาก่อนครับทำไมถึงเห็นอะไรจุดเอ่อเป็นของ เห็น potential อะไรในธุรกิจนี้ครับ
เอ่อเมื่อก่อนบีก็ทำงานออฟฟิศปกติเนี่ยนะคะ แต่ว่าบีชอบบีทำกับบริษัทต่างชาติ
ครับ
แล้วก็ชอบเข้าสังคมเข้าปาร์ตี้ไปด้วย เราแล้วเรามีแฟนอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็เข้าไปงานปาร์ตี้แล้วเราไม่ติดแฟนใช่ไหมแฟนก็ไปฝั่งนึงเราก็ไปฝั่งนึงแล้วเราก็เดินคุยกับคนไปเรื่อยๆทั้งผู้หญิงผู้ชาย พอเราเจอผู้ชายเราก็คุยแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็มนุษยสัมพันธ์ดี พอเราคุยกับเขาเขาก็เริ่มแบบถูกคอก็แบบเฮ้ยขอเบอร์ได้ไหมว่างๆทานข้าวทานกาแฟกันเราก็จะบอกว่าถ้าเป็นคุยธุรกิจก็ก็ยินดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเพราะเราเห็นเขาส่งตาหวานอะแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อเรื่องส่วนตัวเนี่ยคือเรามีคู่แล้วขอโทษนะคะ อย่างเงี้ยแล้วพอเราเดินไปหลังห้อง เราก็จะเจอผู้หญิงอะค่ะที่เขานั่งจับกลุ่มกันแล้วเขาก็ถามเราว่าคุณบีคุณบีเมื่อสักครู่ที่คุยอยู่กับใครหล่อจังเลยเขามองอยู่บีก็บอกเขาชื่อนี้นะเขายังโสดเมื่อสักครู่ก็ยังชวนบีทานข้าวเลยลองไปเดินรอบๆสิเผื่อว่าเขาจะได้ชวนไปทานข้าวบ้างหรือแบบทำความรู้จักกันผู้หญิงที่มันมีอะไรในใจอ่ะก็ไม่กล้าก็นั่งอยู่หลังห้องอยู่งั้นอ่ะบีไปงานไหนก็เป็นอย่างนี้ทุกงานอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกงาน บีก็เลยแบบเอ้ยมันน่าจะเปิดธุรกิจบีก็เลยลองดู
นี่คือช่องว่างของ
นั่นเป็นเป็นจุดเริ่มต้น
เป็นช่องว่างระหว่างงานเลี้ยง
อืม
เป็นใช่ใช่เพราะว่าอืม
นี่ไม่ได้เรียกว่าเป็นแม่สื่อยุคใหม่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
<laughs>
แล้วทำไมถึงต้องมีคือสงสัยว่าเดี๋ยวนี้คนเราอาชีพการงานก็ดีหน้าตาก็โอ้โหเดี๋ยวนี้เดินไปตามถนนครับสวยกันทุกคนเลย
อ่าใช่
ทำไมถึงต้องใช้บริการเขามาหาเองไม่โดนใจกว่าเหรอครับ
อ้าวคนที่มันมีคนสองกลุ่มนะคะคุณอ๋องแน่นอนว่าใครก็หาคู่ได้ที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะต่อคิวธนาคารล้างรถก็ได้แต่ว่าสังคมไทยอย่าลืมว่าเป็นคนที่ปากหนักไม่ไม่ได้ไปไหนมาไหนแล้วทักกันเหมือนต่างชาติที่เซฮายกันง่ายๆใช่ไหมคะ
ฮะ
อืม
ผู้หญิงไม่ต้องพูดเลยก็คงมันดูไม่ค่อยเหมาะถ้าจะไปไหนแล้วไป
อ๋อใช่เดินเดินไปอุ้ยคุณแพทหล่อจังคงไม่ใช่แล้ว
ใช่แล้วผู้ชายผู้ชายบางทีก็เขินหรือว่าผู้ชายก็มีแฟนแล้วก็จะมานั่งทักผู้หญิงไปรอบก็ไม่ใช่ทีนี้เนี่ยประกอบกับสังคมการทำงานที่ทำงานกันเยอะเลิกค่ำแล้วมันอยู่กันในกลุ่มเนี่ยคือถ้าในออฟฟิศไม่แต่งกันแล้วนะคะ ออกไปข้างนอกก็แทบจะหาคู่ไม่ได้แล้ว
อืม
มันก็แทบจะเป็นประเทศสิงคโปร์ไปแล้วอะค่ะคนโสดเยอะมากเอาแต่มุ่งทำงานกัน
ครับอยากอยากถามว่าธุรกิจของของคุณบีเนี่ยแมท
ครับ
matching นี่คือ matching ยังไงอะครับ
ก็คือเราใช้แม่สื่อเป็นตัวกลางในการจับคู่ไม่ใช่ออนไลน์นะคะก็คือว่า เวลาคนจะใช้บริการเราก็จะสกรีนทางโทรศัพท์ก่อนว่าเป็นกลุ่มที่เรารับเป็นลูกค้าไหมเพราะเรารับเฉพาะกลุ่มแล้วถ้าเป็นคนที่ใช่ในกลุ่มเราเราก็จะเชิญมาออฟฟิศประประกอบด้วยเอกสาร ทั้งแบบสมัครงานแล้วก็กู้เงินเอามาพร้อมกันอย่างนั้นนะคะประกอบในการสมัครบริษัทจัดหาคู่
อ๋อคือ สมัครงานก็บัตรบัตรประชาชนทะเบียนบ้านพอกู้เงินก็เป็นพวกบัญชีธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วก็มันก็มีรวมไปถึงใบเปลี่ยนชื่อ สำเนา การศึกษาตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไปจนสูงสุดเพราะเรามีจนถึงปริญญาเอกนะคะบางคนปริญญาโทเรียน สามสี่ ใบทั้งหมดตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไปเราเอาหมดค่ะแล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อใบรับรองเงินเดือนถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจคุณต้องหนังสือรับรองธุรกิจมาด้วยนะแล้วคุณต้องแนบสำเนารายชื่อผู้ถือหุ้นซึ่งคุณต้องเป็นคนถือหุ้นหลักนะหนึ่งหุ้นนี่หรือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถือว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะ
นี่คือ จะไปหาคู่ทำไมดูยากกว่าเอาไปกู้บ้านกู้เงินทำธุรกิจอีกคุณบี
มีมีคนพูดแบบนี้แต่อย่าลืมว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มคุณภาพเพราะว่าเราเราซีเรียสว่าคนที่เจอนะคะเราพิสูจน์ตัวตนหมดแล้วคุณจะได้อย่างที่คุณอยากได้เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มพรีเมียมบางครอบครัวก็จะบอกเลยว่าครอบครัวเขามีฐานะมากเขาอยากได้คนที่อยู่ในทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
กู้ธนาคาร
เนี่ยเราก็มีเราก็ดูให้ได้
เขาระบุอย่างนี้เลย
มีค่ะมีเอ่อเป็นสายคุณหมอนะเป็นสายทูตนะ ฐานะจะต้องเท่าเทียมกันน่าจะมีเงินสักประมาณนี้นะขับรถบางคนนะคะขอโทษทีเถอะมันเป็นความจริงบางคนผู้หญิงก็จะมาเลยว่าเอ้ย ถ้าได้ขับรถยุโรปก็ดีเรามีถามหมดค่ะ มีรถกี่คันรถอะไรบ้างเราถามหมด
เริ่มน่าสนใจอยากอยากอยากถามว่าผู้ชายหรือผู้หญิงใช้บริการคุณบีมากกว่ากันครับ
ด้วยประเทศไทยอะค่ะ ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วแล้วแถมด้วยที่ว่าในประเทศไทยผู้ชายจีบผู้หญิงเองได้ที วงในบริการจัดหาคู่ฝ่ายหญิงมักจะอยู่มีมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วค่ะก็จะอยู่แต่ว่าก็ไล่ๆกันนะคะผู้หญิงก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อนึกว่าอายุนะครับเปอร์เซ็นต์นะ
ผู้ชาย ไม่ใช่ ผู้ชายก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วแต่ช่วงค่ะเพราะอย่างที่ตอนแรกบีก็บอกคุณแพทข้างนอกมีบางช่วงนะคะผู้ชายเข้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีคือแล้วแต่ช่วงแต่ปกติแล้วผู้หญิงมักจะมากกว่าอยู่เสมอ
อืม อืม
อืม
ครับแล้วการที่เข้าไปเราเตรียมเอกสารเข้าไปแล้วคุณบีสกรีนยังไงคัดยังไงครับ
ก็เราเรามีแบบฟอร์มใช่ไหมคะทั้งหมดประมาณสิบหกหน้า
อืม
เราก็จะมีว่า
กรอกแบบฟอร์มสิบหกหน้าโอ้ยากกว่ากู้เงินจริงๆครับ
ใช่ค่ะ เอ้าหาคู่แต่งงานตลอดชีวิตนะคะ
อ๋อทั้งชีวิตครับ
โอ้โหสำคัญนะสำคัญ
สำคัญบีว่าสำคัญที่สุดนะ
ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเวลาที่มันจะมีหน้าส่วนของเกี่ยวกับสมมติคุณอ๋องสมัครก็จะมีส่วนเกี่ยวกับคุณอ๋องเองห้าหน้าและอีกห้าหน้าอาจจะเป็นเกี่ยวกับคู่ของคุณอ๋องนะคะทีนี้เนี่ยเราเวลาคุณอ๋องบอกคุณอ๋อง ทำอะไรที่บ้านทำอะไรเอกสารก็แนบค่ะแล้วก็เช็คกันไปเป็นเป็นรายการเป็นรายการไป
อืม คือดูเลยว่าห้ามหลอกลวงมา
ใช่
อืม
ครับ
ต้องถามค่าค่าใช้จ่ายแพงไหมครับงานบริการแบบนี้
ค่าใช้จ่าย บีว่าด้วยธุรกิจของเราอะค่ะมันเป็นการหาคู่เพื่อการแต่งงานกลุ่มคนที่คุณจะเจอคือกลุ่มคนที่อยู่ใน status ที่ดีนะคะก็จะเป็นพวกกลุ่มคุณหมอเจ้าของธุรกิจลูกสาวเจ้าของธุรกิจดังนั้นค่าบริการของเราถ้าถามบีนะบีว่าไม่แพงเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้อะมันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถไปเดินและเดินชนกับคนกลุ่มนี้ได้ง่ายๆ คือคุณจะได้คู่ที่ดีที่ผ่านการสกรีนมาแล้วว่าคือคุณอยากจะได้อะไรล่ะจบปริญญาตรีที่ไหนโทที่ไหนที่บ้านทำธุรกิจอะไรเราเลือกให้คุณหมดอย่างที่คุณต้องการนะคะ ก็ประมาณนะคะสองเดทอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ก็คือเจอคนสองคน
อืม
ครับ
อืม
ก็ประมาณสองเดท แต่ว่าตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าจ่ายเงิน สองหมื่นสี่พัน เจอคน สอง คน แต่ดูเหมือน เอ๊ะ เขาจะเลือกได้หรือเปล่าว่าอยากได้สูงยาวขาวดีนะครับ มีฐานะมากแค่ไหนและทำไมถึงมาต้องมาใช้บริการที่นี่ ทำไมถึงโดดเด่นนะครับ แต่ว่าไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ พบกับช่วงที่สองของรายการแกะรอยหยักสมองนะครับ แหมเมื่อสักครู่สนุกกันทีเดียว แต่ว่าเรายังค้างไว้คำถามหนึ่งนะครับคุณแพท
อยากเจาะลึกขึ้นใช่ไหมถึงสเปค
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดกำหนดสเปคมากมายเลย แบบนี้จะหาให้ได้ไหมครับคุณบี
มันต้องดูก่อนค่ะว่าสเปคมากมายนี่คืออะไร
เช่นฝรั่งอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าผู้หญิงไทยต้องการฝรั่งอย่างเงี้ยหาให้ได้ไหมครับ
อืม อืม หาได้ค่ะ หาได้ แต่ว่ามันก็ต้องมาดูกันนะคะว่า คือ ไอ้คนที่ต้องการอะไรเนี่ย ต้นทุนตัวเองต้องเหมาะสมด้วย ถ้าเกิดสมมติตัวเองขอโทษนะคะ ต้นทุนน้อยแล้วหาอะไรที่มัน เป็นนางฟ้านางสวรรค์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ยาก แล้วอาจจะไม่ใช่หาไม่ได้นะคะ แต่อาจจะใช้เวลานาน
เอาแล้วอย่างอย่าง ถ้าเกิดมีกรณีของคนเช่นแบบว่า เก็บตังค์มาเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะใช้บริการและอยากจะ
อ๋อเดี๋ยวกะได้คู่เนี่ยดีเลย
เออกลับอัพฐานะตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยมัน
ไม่สามารถรับเป็นลูกค้าได้ค่ะเพราะว่า ของเราเนี่ยถ้ารับมาเราก็ไม่มีลูกค้าจะจะจับคู่ให้ เพราะกลุ่มบริการจัดหาคู่ของเรามีกลุ่มใช้ผู้ใช้แน่นอน ก็คือกลุ่มที่ต้องการเจอคนที่ทำงานดีๆ อาชีพดีๆ ที่อยู่ในระดับ สังคมใกล้ๆกัน ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็น bar girl หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็น นวดแผนโบราณเงี้ยแล้วจะ up ฐานะเนี่ยไม่สามารถเพราะไม่รู้จะจับคู่เขากับใคร
ครับ
อืม
อืม
แล้วฟังดู เอ๊ะ คนที่อยากแต่งงานตลาดเยอะไหมคนอยากแต่งงานแต่ว่าหาคู่ไม่ได้เนี่ยครับ
เยอะมากนะคะคุณอ๋อง คือเอางี้บีอยู่บน Twitter อ่ะ บีถามไปอ่ะอ้าวใครที่นี่โสดบ้างโสดทั้งมันมาทักกันใหญ่เลยผู้หญิงผู้ชายบียังบอกเลยว่าเออผู้ชายก็มาตอบว่าโสดผู้หญิงมาตอบว่าโสดทำไมคุณไม่ไปจีบกันให้จบๆจะได้เลิกโสดมันยังไม่จีบกันเลย
เออ นั่นสิพูดถึงธุรกิจ <laughs> ดูเหมือนว่าถ้าผมรู้จักคนเยอะไปปาร์ตี้บ่อยก็มีรายชื่อในมือดูทำใครทำก็ได้ไม่น่ายาก
มันยากกว่ามันยากกว่าอย่างนั้นอย่าลืมว่าเวลาคุณอ๋องอะไปเจอคนงานปาร์ตี้นะคะมามา match เนี่ยต้องดูคุณอ๋องก็ต้องไปนั่งสกรีนถ้าเกิดจะทำเป็นให้เป็นอาชีพจริงจังซีเรียสนะคะคุณอ๋องต้องนั่งสกรีนประวัติเขาทั้งหมดอย่างนี้คุณอ๋องต้องการ resource คือคนมาทำงานนะคะแล้วอย่าลืมว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเขาไปหาคู่ของเขามาได้แล้วเขาก็ออกไปคุณอ๋องก็ต้องมี Database เข้ามาใหม่ตลอดเวลาแล้วอย่าลืมว่าคุณอ๋องต้องมีกลุ่ม Database ที่ใหญ่พอสมควรเพราะคนหาคู่ช่างเลือกไม่ใช่เขาพวกนี้ไม่ใช่อะไรก็ได้นะเขาก็มีที่เขาเหลืออยู่เพราะเขาเลือก หาน้อยมากที่เหลืออยู่เพราะว่ามันมันเหลืออยู่แบบ ใครก็ได้ไม่ใช่มันก็ยังเลือกกันอยู่อะค่ะ
แล้วอย่างคุณคุณคุณบี
ดังนั้น Database ต้องใหญ่
คุณบีมี database สักเท่าไหร่อะครับ
ณจุดจุดหนึ่งนะคะเอาเฉลี่ยเฉลี่ยนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะสี่ห้าร้อยคน
ห้าร้อยคนนะ
ประมาณสี่ห้าร้อยนี่เราเฉลี่ยกันนะคะทุกช่วงเวลาโดยโดยปกติ
นะทุกช่วงเวลา อืม
โดยปกติ
ซึ่งสกรีนมาแล้ว สี่ห้าร้อย คนนี้
ทุกคนต้องเข้ามาสัมภาษณ์ที่ออฟฟิศค่ะถ้าไม่เข้ามาสัมภาษณ์ที่ออฟฟิศสำหรับบางกลุ่มเราก็มีนะคะเรามีลูกค้าคนไทยมาจากต่างประเทศก็มีค่ะ เรียนต่อต่างประเทศแล้วกำลังจะกลับมาอย่างเงี้ยเขาก็ขอว่าเขาขอสมัครทางโทรศัพท์สัมภาษณ์กันทางโทรศัพท์สแกนเอกสารทางอีเมลทั้งหมดที่เราต้องการอ่ะโอนเงินมาแล้วเราสัมภาษณ์อย่างเงี้ยแล้วเราก็เอารูปมาให้เราเราจับคู่ไว้ก่อนพอเรียนจบกลับมาจับคู่เลยก็มีค่ะมีกลุ่มแอร์ด้วยที่ไป
อืม
base อยู่ตามเมืองนอกอ่ะ ก็มีนักบินก็มีค่ะ
เอาแล้วแบบนี้จะผมเห็นตามโซเชียลเน็ตเวิร์กตามอินเทอร์เน็ตมีเว็บไซต์หาคู่เป็นไทยไทยไทยเทศเทศเทศแบบนี้เรามีจุดเด่นมีข้อแตกต่างยังไงกับตามอินเทอร์เน็ตครับเพราะอันนั้นดูเหมือนว่าโอ้โห database เขาเป็นพันเป็นหมื่นเลย
ค่ะ แต่ว่ากลุ่มนั้นนะคะเขาจะจริงใจกันสักกี่คนคือพอเวลาอยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วมันหลอกกันก็ได้อ่ะ ทีนี้เนี่ยพอคนมันหลอกกันคือมันไม่ใช่คุณภาพของเราเลยต้องสแกนสกรีนเอกสารทั้งหมดอะไรที่เราบอกว่าเราจะต้องใช้ก็คือต้องใช้
ครับแล้วแบบนี้มีเยอะไหมครับที่บอกว่าแหมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเดินมาถึงแหมหนึ่งร้อยหกสิบก็ไม่น่าถึง
เออมันก็ไม่ถึงอย่างนั้น <laughs> ส่วนใหญ่นะเราก็จะมีแบบร้อยบอกบอกว่าร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วตัวเองอาจจะร้อยหกสิบห้าถึงออฟฟิศถึงได้ติดไอเนี่ย ไอที่วัดส่วนสูงรูปยีราฟอะ
อ๋อ
เอาเหมือนวัดเด็ก
แล้วก็ที่ชั่งน้ำหนักอะ
เหมือนเหมือนโรงพยาบาลเลยนะ
เราก็มีบางคนนะคือถ้าผู้ชายอายุเยอะแล้วเขาอยากได้แฟนเด็กเขาก็ชอบโกงอายุมาโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยบอกว่าฉันห้าสิบพอพอเราบอกว่าเออฉันมาออฟฟิศดูพาสปอร์ตหกสิบอย่างเงี้ย ก็มีนะคะคือเวลาโทรเข้ามา แล้วเขาก็ชอบบอกว่าแต่ฉันหน้าอ่อนนะอะไรเงี้ย คือมันมีจุดที่คนชอบโกงกันเป็นจุดๆอ่ะผู้หญิงก็ชอบโกงอายุ ส่วนสูงผู้หญิงก็ชอบโกง
อืมแล้วอย่างนี้เวลาไปเดทกันเนี่ยให้ไปเจอกันที่ไหนอะครับ
เราให้ผู้หญิงเป็นคนเลือกก่อนค่ะว่าเพราะว่าด้วยอันเนี้ยสังคมไทยแล้วก็อยากให้ผู้หญิงสบายใจปลอดภัยในการที่ที่เขาจะต้องไปเจอคนแปลกหน้าให้เขาสบายใจแต่ว่าเราก็จะคอยดูไม่ให้ผู้หญิงเลือกสถานที่ที่มันดูแบบ เกินไปอะคือมันแพงเกินอะในการที่จะไปเจอคนแปลกหน้า
ถ้าแพงมากๆนี่คุ้มค่า
คุ้มค่าสมัครคุ้มค่าสมัครวิจะบอกว่าเอ้ยแต่วันก่อนนะคะมีกลุ่มมีมีมีเจ้าของธุรกิจกับกับผู้หญิงท่านหนึ่งผู้ชายเขาถูกใจผู้หญิงมากเลยเห็นรูปแล้วใช่ไหมคะ
ค่าสมัคร
รู้ไหมคะผู้หญิงบอกว่าเอ่อเชิญเชิญพี่เลือกแล้วกันค่ะคุณพี่เลือกที่ไหนรู้ไหมคุณพี่เลือกซีร็อกโก
โอ้โห
แล้วปรากฏว่าคุณพี่ขับรถอ่ะขับรถเบนซ์ไปรับ คุณลูกค้าผู้หญิงเนี่ยที่ทำงาน แล้วก็เนี่ยแล้วมีคนขับรถด้วยนะแล้วก็พาไปซีร็อกโกแล้วแล้วเรามาได้รับที่รู้ที่หลังว่าพี่ก็ซื้อดอกไม้ไปให้ด้วยอ่ะน่ารักมากเลยคู่เนี้ย ลงมาแล้วผ่านไปประมาณแค่เดือนสองเดือนเนี่ยแต่งงานละ
ครับ โอ้โฮ
อืม
โห
แล้วแบบนี้กว่าจะมาเป็นตรงนี้ได้เนี่ย ของคุณบีอยู่มา แปด ปีแล้วเราคิดว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นหรือว่าอะไรที่เป็นจุดสำคัญเลยสำหรับธุรกิจนี้ครับ
เอ่อ ที่สำคัญของธุรกิจนี้นะคะหนึ่งหนึ่งในการบริการก็คือการบริการบริการด้วยความจริงใจ ไม่ไม่คดโกงไม่ไม่ยังไงอะ คือเราเราจับคู่เขาเหมือนพี่น้องจับคู่กันว่าสมมตินะคุณอ๋องคุณแพทเป็นพี่น้องบีอะบีอยากให้รู้จักผู้หญิงแบบไหนบีก็ พี่น้องบีรู้จักผู้หญิงแบบไหนคุณแพทกับคุณอ๋องก็ควรจะเจอคนในรูปแบบเดียวกันแต่อยู่ในสเปคของทั้งคู่นะคะ
อืม
แล้วถ้าคุณแพทคุณอ๋องหลงทางหาคู่แล้วแบบ มุ่งเน้นอะไรที่ผิดจุดอะ แม่สื่อมีหน้าที่ต้องบอกว่าคุณอ๋องคุณอ๋องคิดหน่อยนะน้องคนนี้อาจจะขาดส่วนสมมตินะส่วนสูงนิดนึงอวบนิดนึงแต่ที่เขามีอ่ะเขาตอบโจทย์คุณอ๋องได้ทุกคู่ทุกข้อเลยนะคะทั้งพื้นฐานครอบครัวการศึกษานิสัยใจคอใช่ไหม
อืม
แต่คุณอ๋องบอกว่าไม่หรอกคุณบีอ๋องจะเอาคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจะบอกเอ้ยคุณอ๋อง น่าจะยืดอยู่นิดนึงคือแม่สื่อจะคอยบอกตลอดเวลาแม่สื่อจะไม่เพลิดไปกับลูกค้าอืม
แต่ก่อนก่อนจะออกเดทนี่ต้องเห็นภาพกันก่อนไหมครับ
ถ้าใช้บริการแบบซื้อแบบดูรูปได้ดูรูปค่ะซื้อบริการได้ดูวิดีโอได้ดูวิดีโอ
โอ้โฮ
เรามีวิดีโอคลิปด้วย
อ้าว มีค่าใช้จ่ายต่างกันนะครับ
มีนิดนึงค่ะเพราะว่าคนที่ซื้อดูวิดีโอคลิปจะได้ดูรูปด้วยอยู่แล้วแต่เป็นคนเป็นกลุ่มคนที่เลือกหน้าตามากบางคนถ่ายรูปขึ้นใช่ไหมคะแต่วิดีโอมันหลอกกันไม่ได้
อ๋อ
ก็จะได้ดูวิดีโอเป็นการแน่ใจว่าหน้าตาก็เป็นแบบนี้แน่
ครับนี่ก็เป็น
อ๋อคุณอองนี่ดูแต่วิดีโออย่างเดียวเลย
<laughs> แน่นอนครับ ต้องดูให้ชัดเจนสิครับ เพราะว่านี่นะครับก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจที่ต้องบอกว่าอยู่กันไปจนวันตายเลยดังนั้นความจริงใจนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆก็มีหลายที่เหมือนกันที่อยากทำธุรกิจแบบนี้แต่ทำไมครับ
อืม
BangkokMatching ถึงอยู่ยืนยงมาได้ แปด ปีพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ พบกับช่วงสุดท้ายของรายการแกะรอยหยักสมองนะครับ ต้องบอกว่าธุรกิจนี้จริงๆมีคนอยากเข้ามาทำเยอะทีเดียวครับ แล้วก็เข้ามาแล้วแต่ว่าทำไมที่นี่ถึงอยู่ได้นานขนาดนี้นะครับคุณแพท
ใช่เพราะจริงๆเห็นมาหลายเว็บไซต์แล้วก็เจ๊งปิดไปนะครับแต่ถามว่าจุดเด่นตรงนี้เนี่ยของของของคุณบีนี่ว่ามันมันคืออะไรครับที่
ครับ
บีว่ามันเป็นการบอกต่อเป็นหลักด้วยนะคะเพราะว่าพอเราสร้างคู่ที่สำเร็จอะค่ะคนที่เขาก็จะรู้สึกขอบคุณแล้วเขาก็จะเอาคนที่เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนที่เขารักอะส่งเข้ามาต่อ
เอาแล้วอย่างเว็บไซต์ในต่างประเทศที่เข้าเข้ามาเปิดแล้วปิดไปปิดตัวไปนี่ทำไมเขาไม่สำเร็จนะครับ
สำหรับบีนะเท่าที่บีวิเคราะห์นะคะเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทยเขาเขาใช้คือเขาเน้นยอดการขายแบบคนต่างชาติเขาก็จะมีทีมเซลล์ในประเทศไทยแต่แม่สื่อเขา base อยู่ที่ต่างประเทศแล้วเวลาจับคู่อ่ะคนสัมภาษณ์คือเซลล์ที่ขายขายขายอ่ะแต่ไม่มีทักษะจับคู่อะค่ะแล้วพอจับพอได้แล้วก็ส่งไปให้แม่สื่อที่ต่างประเทศจับคู่จากเอกสารน่ะมันไม่ใช่มันเลยอยู่ไม่ได้
อืม คือพูดง่ายๆว่า
คือเน้นขายมากกว่า
ธุรกิจนี้ความใหญ่ของธุรกิจไม่ใช่เรื่องที่จะบอกว่าได้เปรียบ แต่ต้องเป็นความเข้าใจในธรรมชาติในความเป็นมนุษย์ของคนในท้องที่นั้นๆ
อืม
แล้วก็ความจริงใจด้วยค่ะความจริงใจในการทำงานการแล้วก็ ผลประสบความสำเร็จที่ที่ที่มันสร้างสมแล้วก็มันสร้างเครดิตต่อๆกันแล้วก็จำนวนการออกสื่อมันมันคือเรายิ่งออกสื่อเยอะมันก็ยิ่งสร้างความรู้จัก Database ก็ยิ่งเข้ามาเยอะ
อืม
ต้องดูตรงนี้ด้วย
แล้วคุณคุณบีใช้สื่ออะไรมากที่สุดครับ
ของบีก็ใช้สื่อทางอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งฟรีทั้งไม่ฟรีคือถ้าเกิดสมมติคุณแพททราบคุณแพทก็รู้นะคะก็จะมี เอส อี โอ Site Link มี Google AdWords มีทั้งการที่บีเนี่ยออกทีวีที่เขาเชิญสัมภาษณ์เขียนหนังสือออกสอนออกเดทสามเล่ม
อืม
ใช่ค่ะก็อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันเรียกสร้างสมเครดิตแล้วก็เรียกคนเข้ามาสม่ำเสมอ
เดี๋ยวสักครู่นะเมื่อกี้บอกสอนออกเดทนี่คือต้องคนที่มาใช้บริการต้องสอนเขาออกเดทด้วยครับ
ใช่บางคนนะคะคุณแพทคือบางคนขอโทษเถอะเราให้เข้ามาออฟฟิศเนี่ยเพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าเวลาแต่งตัวไปออกเดทเขาจะแต่งยังไง
อืม
พอเราเห็นเขาเราก็จะบอกเลยว่าเฮ้ย วันนี้ที่คุณแต่งมาเนี่ยเป็นการแต่งตัวปกติไหมคือหรือว่าไปแต่งตัวไปทำงานหรือว่าเวลาออกไปเดทคุณจะแต่งอย่างนี้ไหมถ้าเขาตอบว่าแต่งตัวออกเดทอย่างนี้แล้วอย่างนี้คือผิดเราแนะนำทันที
อืม
เรามีผู้ชายผู้ชายบางทีเหมือนแต่งตัวง่ายแต่ก็มีผู้ชายแต่งตัวผิดเยอะนะ
อืม
อันนี้ไม่ได้คิดค่าบริการเพิ่มใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะถ้าเป็นการที่เราใช้บริการจัดหาคู่ของเราแล้วเรามองเห็นทันทีว่าน่ามีอะไรปรับปรุงเราจะแนะนำแต่ว่าถ้าสมมติว่าบอกว่าคุณบีเขาอยากเรียนเทคนิคการออกเดทโดยเฉพาะเป็นเคสเขาแก้ปัญหาโดยที่เอาตัวเขาเป็นโจทย์แล้วมานั่งตีโจทย์กันอย่างเงี้ยเราคิด
อืมดูคุณแพทย์สนใจมากนะครับเรื่องว่าจะใช้บริการยังไงเท่าไหร่
อืม โอ้ยิงกันไปยิงกันมานะครับเนี่ย
ครับเอาแล้วอย่างนี้ตลาดการจับคู่บ้านเราเยอะมากน้อยแค่ไหนอนาคตจะโตได้แบบอีกมากไหมครับเพราะว่าดูเหมือนว่าวิถีชีวิตคนปัจจุบันทำงานทำงานทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
อืม
ใช่บีว่ามันมันมันจะเป็นสิงคโปร์มันจะเป็นเกาหลีทราบใช่ไหมว่าคนผู้หญิงอ่ะคนโสดมันเยอะ ผู้ชายจริงๆก็เยอะนะคะแต่ว่าบางทีผู้ชายก็เปลี่ยนไปเป็นเพศอื่นด้วยแล้วบางทีก็ผู้ชาย <laughs> ก็มุ่งแต่ทำงานแต่จริงๆคนโสดผู้ชายก็ยังเยอะเรามีคนโสดผู้ชาย และคนโสดผู้หญิงเยอะมากมายจริงๆค่ะจำนวนต้องบอกตรงๆว่าเซลล์เราเพิ่มขึ้นทุกปี เพิ่มขึ้นทุกปีเลยแล้วจนตอนนี้เราก็เลยขยายออฟฟิศไปที่หัวหินและเชียงใหม่ด้วย แล้วเรากำลังจะเปิดเป็นออนไลน์ด้วยแต่ว่าออนไลน์ของเราเนี่ยจะเป็นออนไลน์ที่แก้ปัญหาการหลอกลวงด้วยการสกรีนเอกสารก่อนเข้า
อืม
อืม
ออนไลน์
คือยังไงเน้นมากเลยเรื่องของความถูกต้องของข้อมูล
ใช่คือถ้าเราจะทำธุรกิจให้มันรุ่งเราต้องตีโจทย์ก่อนว่าที่มันไม่รุ่งมันเป็นปัญหามันคืออะไรแล้วเราแก้ปัญหานั้นเราจะได้ต่างจากคนอื่นในในตลาดทีนี้ออนไลน์มันมีปัญหาหลักคือการหลอกลวงถูกไหมคะไม่รู้ว่าข้อมูลมันใช่ไหมเราก็เลยตีโจทย์ด้วยการ
อืม ครับ
ตรวจสอบคนก่อนเข้าออนไลน์ ก็คือต้องต้องส่งเอกสารมาให้แม่สื่อตรวจสอบก่อนเราถึงจะยอมให้คุณเข้าเว็บไซต์และใส่ข้อมูล
ครับอย่างนี้เราพูดกันมาชายหญิงเยอะมากน้อยไทยเทศต่างกันเยอะไหมครับที่มาใช้บริการของคุณบี
อืม
ต่างประเทศเนี่ยที่มาใช้บริการอยู่ในไทยก็เยอะบินมาจากต่างประเทศหรือว่ามี plan อยากจะย้ายมาอยู่ประเทศไทยก็เยอะค่ะ
ดูดูอันไหน
เยอะแต่ว่าคนไทยก็ยังเยอะกว่านะ
เหรอครับอะไรดูเติบโตมากกว่ากันครับระหว่างคนไทยด้วยกันหรือว่าคนต่างประเทศ
คนไทยด้วยกันค่ะเพราะเราอยู่ในประเทศไทยแล้วบี เราจับกลุ่มพรีเมียมดังนั้นคนไทยกลุ่มพรีเมียมมันเยอะอยู่แล้วอะกลุ่มคุณหมอเนี้ย ยังโสด คนไข้จีบก็ยังไม่กล้าให้เบอร์เลยค่ะ
อืม
อืมหรือว่าลูกสาวเจ้าของธุรกิจนะคะ
อืม
รวยเลยล่ะไปไหนมาไหนในสังคมทุกคนก็รู้ว่าโสดแต่คือคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นว่าบางคนพอรู้ว่าลูกสาวเขารวยอ่ะแล้วผู้ชายเข้ามาจะจับอ่ะเขาก็ไม่ให้ไม่ไม่บอกลูกสาวว่าอย่าไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยมันทำให้ต้องเข้ามาใช้บริการอืม
อืมกลายเป็นว่าในไฮโซในสังคมบางทีต้องมาใช้บริการด้วย
ใช่แล้วรู้ไหมคะกลุ่มคนที่ ที่มีฐานะนะคะเอาเอาเน้นฐานะนะเขาจะบอกเลยว่าเวลาเข้ามาอย่าโดยเฉพาะผู้หญิงขอร้องว่าอย่าบอกฐานะว่าเขาว่ามีฐานะมากแค่ไหนให้บอกแค่ว่ามั่นคงไม่ต้องบอกเลยว่าธุรกิจ คืออะไรแต่ให้บอกรวมๆก็คือสมมุติว่าบอกธุรกิจมั่นคงทำด้านสมมติอสังหาริมทรัพย์จบ แล้วกว้างๆแค่เนี้ยไม่บอกอย่างอื่นต่อ
อืม ครับแล้ว คนที่เข้ามาอาศัยความเชื่อใจและเขา ยินดีที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะให้ตัวเองบอกว่าได้ออกเดทด้วยกัน
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถามว่าแล้วพอเป็นแบบนี้อนาคตที่จะต่อต่อต่อไปเนี่ยมันสามารถทำเป็นธุรกิจที่ขยายตัวได้มากน้อยแค่ไหน
บีว่ามันมัน
หมายถึงว่าธุรกิจต่อเนื่องอย่างเงี้ยครับ
เอ่อธุรกิจต่อเนื่องทำได้ค่ะแต่ว่าคือที่คนเขาทำที่บีเห็นและเคยคิดจะทำนะคะก็คือ wedding planner
อืม
หรือว่าเปิดเป็น wedding studio หรือว่ากระทั่งขายแหวนเพชรก็ยังได้เพราะอะไรรู้ไหมคะธุรกิจนี้เราสนิทกับลูกค้ามากสนิทมากจริงๆเพราะว่าเราจับคู่เราคุยกันทุกวันแล้วเวลาเขาได้คู่เขาจะรู้สึกขอบคุณเพราะว่าคู่ที่ได้ก็คือคู่ดีคุณพ่อคุณแม่นี่ตามมาขอบคุณด้วยเลยนะคะ
อืม
มีนะส่งโบนัสมาให้อ่ะมีมีโบนัสมาเลยอ่ะ ทีเนี้ย ด้วยเวลาคนเขารักเราแล้วอะค่ะขายอะไรก็ขายได้เพราะเขารู้ว่า อย่างสมมติจะขายแหวนเพชรเขาก็เชื่อใจว่าไอ้นี่มันคงไม่โกงอ่ะคือ
คือเริ่มจากความจริงใจก่อน
ใช่เพราะว่าเราเราจะไปโกงอะไรเขามัน
ครับ
มันถ้าเราเริ่มจากความจริงใจอะไรมันก็ต่อยอดได้
เอ๊ะแล้วปกติมันปกติต้องต้องเดทสักกี่กี่คู่อะครับถึงถึงถึงจะถึงจะเจอโดยโดยสถิติ
เอ่อ
หกคนค่ะ
หกคนนะครับ
หกคนแต่ว่าหกคนคืออย่างน้อยนะคะ
อืม
หกคนคุณแพทอาจจะได้ผู้หญิงที่ชอบคุณแพททั้งหกคนเลยก็ได้
อืม
แต่อย่างที่แบบร้ายๆที่สุดหกคนคุณแพทน่าจะมีผู้หญิงที่ชอบใจตรงกันหนึ่งคน
อืมคืออย่างน้อยหกต้องเจอหนึ่ง
อืม
ใช่แต่ปกติผู้ชายมาใช้บริการนะเดทแรกเห็นก็
ใช่เลย
ใช่เลยทุกคนเลยไม่รู้เพราะอะไร
ประมาณนี้เลยนะครับ
โอ้โห
จริงนะจริงคือแบบจนแม่สื่อยังบอกเลยเออเลือกหน่อยไหมคะอ๋อไม่ละครับพอแล้วคือบางบางคนซื้อมาเป็น unlimited อะซื้อมาเป็นแสนอะเจอเดทเดียวปิดเลยอะ
อืม
เยอะมากแล้วก็แบบอืม
ครับ ทีนี้ตรงนี้โอ้เวลาเหลือน้อยมากครับยังไงพี่บีช่วยฝากนิดหนึ่งครับว่าถ้าใครอยากจะประกอบธุรกิจอาจจะไม่ต้องเป็นจัดหาคู่ก็ได้นะครับเขาควรจะต้องมีอะไรที่เป็นหลักยึดใจบ้างครับ
บีว่านะคะมันควรจะเป็นความจริงใจ การการแล้วก็การบริการการบริการนี่คือคนเราเวลาซื้อ บริการอ่ะมันต้องบริการด้วยใจนะคะแล้วเราก็ต้องจริงใจแต่ว่า service บีนี่มันพิเศษก็คือว่าเราแค่ใส่ใจเขาเหมือนครอบครัวเราแล้วบีว่าถ้าเราให้ให้ใจทำงานเราเห็นอะไรที่ถ้าเขาปรับปรุงแล้วมันจะดีแล้วเราบอกเขาอะค่ะบีว่าเวลาทำงานด้วยใจคนมันรับรู้ได้
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นข้อสรุปจากคุณบีนะครับว่าความจริงใจนะครับที่จะทำธุรกิจบริการนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ BangkokMatching อยู่มาได้ถึง แปด ปีครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณบีมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรายการแกะรอยหยักสมองครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ